สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้วันนี้อาจารย์นวลวรรณจะมาให้3เคล็ดลับดีๆในการที่จะเคลียร์ขยะในใจของคุณทิ้งไปนะคะ เคล็ดลับที่1ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่คุณมีความคิดลบขึ้นมานะคะ ให้คุณ ใช้หลักการแทนที่ค่ะ แทนที่ได้อะไรอย่างที่อาจารย์เคยบอกทุกๆครั้งว่าคุณอาจจะมีสิ่งต่างๆจินตนาการของคุณภาพของคุณที่คุณคิดว่า มันทำให้คุณนึกถึงทุกครั้งแล้วเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกยิ้มกับมันทุกครั้งนะคะคุณก็ใช้ตัวนั้นนะคะเข้ามาแทนที่อย่างเงี้ยค่ะอย่างของอาจารย์เองอาจารย์ก็จะใช้รูปลูกอย่างเงี้ยพอมองปุ๊บเห็นแล้วเราจะยิ้มเนี่ยค่ะ เราหาตรงนี้ค่ะมาพกติดตัวไว้หรือว่าโหลดใส่ตรงหน้าจอโทรศัพท์มือถือก็ได้ทุกครั้งที่คุณคิดลบคุณมองตรงนี้เข้าไปปุ๊บคุณจะยิ้มตรงนี้เข้ามาแทนนี่ก็คือหลักการแทนที่นะคะหรือไม่อีกวิธีหนึ่งกรณีที่สมมติว่าคุณคิดลบปุ๊บเนี่ยคุณใช้วิธีไหนคุณอาจจะดีดนิ้วตัวเองก็ได้ดีดเนี่ยหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งคือการคิดลบหนึ่งครั้งนะแล้วคุณก็ เอาสมุดอะค่ะโน้ตเล็กๆอะค่ะติดไปด้วยนะคะหนึ่งครั้งที่คุณคิดลบในวันเนี่ยคุณติ๊กมัน นะคะแล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าวันหนึ่งของคุณเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะคะคุณคิดลบเยอะมากเลยอะค่ะคนที่คิดลบนี่คือตัวเราเลยค่ะเพราะอาจารย์เคยเป็นมาก่อนแล้วก็คือลองดูนะคะวันหนึ่งอะทุกครั้งที่คุณคิดลบอะค่ะหนึ่งครั้งหนึ่งขีดนะคะดีดหนึ่งครั้งหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีดแล้วคุณลองกลับมาดูสิคะในวันนั้นนะคะคุณจะตกใจเลยค่ะเฮ้ยเราคิดลบได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอนะคะ อันแรกก็คือหลักการแทนที่ที่อาจารย์บอกข้อ2ก็คือ ใช้ คำขอบคุณแทนนะคะ ขอบคุณ นะคะ ให้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสิ่งที่เราเจอในแต่ละวันนะคะขอบคุณอย่างเดียวไม่พอนะกลับมาจากบ้านกลับมาถึงบ้านเนี่ย เขียนนะคะเขียนคำขอบคุณลงไปว่าวันนี้หนึ่งวันที่คุณทำอะค่ะ คุณอยากจะขอบคุณอะไรบ้างสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเขียนคำขอบคุณลงไปนะคะ ลองดูนะคะเอาไปใช้เลยค่ะคำขอบคุณ แล้วคุณจะรู้เลยนะคะคำต่างๆซึ่งเป็นพลังบวกเนี่ยค่ะ มันเห็นผลเยอะเลยว่ามันไม่น่าเชื่อเดี๋ยวอาจารย์จะทำวิธีนี้ให้ดูนะคะ อาจารย์จะเขียนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือ อาจารย์เอาข้าวมา2โหลนะคะอันนี้เขียนว่า นะคะอาจารย์เขียนว่าฉันรักเธอขวดหนึ่งนะคะ อีกโหลหนึ่งอาจารย์ใช้เขียนคำว่าฉันเกลียดเธอนะคะอาจารย์เพิ่งใส่ข้าวลงไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราวันหลังเราจะมาดูกันว่าข้าว2โถเนี่ยค่ะที่ใส่คำว่าฉันรักเธอกับฉันเกลียดเธอค่ะคำพูดที่เป็นลบกับคำพูดที่เป็นบวก พลังจะต่างกันนะคะ ผ่านไปสักพักคุณจะเห็นเลยว่าคำพูดที่เป็นลบเนี่ยข้าวในโถที่เป็นลบมันจะเป็นยังไงข้าวที่ฉันเขียนว่าฉันเกลียดเธอเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่คือหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปซึ่งบางคนนะคะไม่รู้นะคะตรงนี้จำเป็นมากๆเลยเพราะว่าทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดของเราความคิดของเราอะค่ะเป็นตัวดึงทุกอย่างให้เกิดขึ้นซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเนี่ยอาจารย์ก็เลยเอามาทดลองว่าเดี๋ยวจะได้เห็นกันเลยนะคะว่านี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอเพราะเมื่อคุณเห็นปุ๊บเนี่ยคุณจะเชื่อคือเอาตรงนี้ค่ะไปทดลองด้วยตัวคุณเองที่บ้านก็ได้ค่ะเหมือนกันค่ะคุณอาจจะใช้ข้าวใช้น้ำก็ได้นะ น้ำที่คุณทานอะ ทานแล้วสวยทานแล้วรวยคุณเขียนไปได้นะคะมันจะเป็นพลังงานชีวิตนะคะพวกนี้เป็นสิ่งที่จับต้องได้แต่บางทีเรามองไม่เห็นนะคะ เพราะมีนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ย เกล็ดมันจะออกมาแบบสวยมากเลยนะคะอันที่เป็นคำบวกๆเนี่ยคำลบๆนี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะนี่เป็นเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์แต่นี่อาจารย์เอามาทำให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เมื่อคุณแทนที่ความคิดลบของคุณ แล้วนะคะแล้วก็คุณก็ขยันกล่าวคำขอบคุณคุณทำอย่างนี้ค่ะซ้ำๆซ้ำๆเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณทำตรงนี้ครบเนี่ยทำให้ครบ21วันนะคะ21วันแห่งการแทนที่21วันแห่งการกล่าวคำขอบคุณกับทุกๆสิ่ง แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น ลองทำเลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ลองดูเลยนะคะว่าวันนี้คุณคิดลบเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะนี่ที่ความคิดลบของคุณนะคะมันถูกแทนที่ด้วยสิ่งดีๆมันจะค่อยๆเปลี่ยนคุณเมื่อคุณทำต่อเนื่องกับมันนะคะอาจารย์ย้ำนะคะทำต่อเนื่องกับมันให้ครบ21วันขึ้นไปความคิดลบของคุณเมื่อไหร่ที่มันลดลงค่อยๆลดลงลดลงคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ทำครบ21วันแล้วก็ คอมเมนต์มาให้อาจารย์ได้ inbox มาบอกอาจารย์ได้นะคะแล้วก็นะคะลองเอาเคล็ดลับที่อาจารย์ให้วันนี้ก็คือการแทนที่ความคิดลบของคุณใช่ไหมวิธีการแทนที่2การกล่าวคำขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแถมให้ก็ได้คุณไป action ด้วย self talk ตัวเองค่ะ พูดสิ่งดีๆเข้าไปในตัวคุณชีวิตของคุณพูดกับมันย้ำๆย้ำๆย้ำๆนะคะทำให้ครบ21วันเหมือนกัน แล้วจะรู้สึกว่าชีวิตเราดีดีขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะ ก็ลองเอาเคล็ดลับที่อาจารย์ให้วันนี้ค่ะไปใช้แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนที่คุณรักก็ควรกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย